ต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์ขอบคุณที่กลับมานะคะของค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยทำให้เราได้หายคิดถึงศิลปินที่ห่างหายกันไปนานหลายคนเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ต้อนรับศิลปินลำดับที่ห้านะคะของโปรเจกต์พิเศษโปรเจกต์นี้พี่ปราโมทย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหพี่ปราโมทย์ห่างหายไปนานเหมือนกัน
นานครับ นานเหมือนกัน
นานนานเลยทีเดียวใช่ไหมคะล่าสุดที่เราได้ยินเสียงพี่ปราโมทย์ก็คือเพลงประกอบละคร
ใช่ครับ ใช่ครับช่องสามนี่ครับ
ถูกไหมคะช่องสามของเราคือรักไกลๆก็พอเพลงประกอบละครทุ่งเสน่หา
รักไกลๆก็พอ ครับผม
แต่ต้องบอกเลยว่าตอนที่ร้องเพลงประกอบละครเนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ดีมากเลยครับ รู้สึกว่าขอบคุณทางช่องสาม ขอบคุณพี่หนึ่ง
ค่ะ
และขอบคุณหลาย ๆ ท่านเลยครับ ที่เลือกผมออกมาร้องเพลงประกอบละคร
อืม
ก็อยากให้มีอีกนะครับ <chuckles>
<laughs> อยากให้มีอีกมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ชอบมากเลยครับ เวลาร้องเพลงแล้วดูละครซีรีส์เนี่ย ชอบมากเลยครับ
อืม คือปกติแล้วเราก็ต้องได้รับเหมือนเรื่องย่อมาก่อนไหมคะพี่ปราโมทย์ว่า
ใช่ครับ
ว่าเรื่องย่อของเรื่องราวของละครเรื่องนี้เป็นยังไงอ่า
ก็ให้เราอิน ให้เราอิน
ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ยังจะมีโปรเจกต์อะไรที่เราจะได้ฟังเพลงประกอบละครจากพี่ปราโมทย์อีกไหมคะ
ก็ต้องรอผู้ใหญ่ใจดีครับ
อ๋ออ่ะตอนนี้พี่ปราโมทย์ว่างอยู่นะก็สามารถติดต่อไปร้องเพลงประกอบละครของทางช่องสามของเราได้จะได้หายคิดถึงกันนะคะ
ว่างครับว่าง ได้ครับยี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
<laughs> เอาล่ะพูดถึงโปรเจกต์งานเดี่ยวกันบ้างหลายคนจำได้กับเพลงที่โด่งดังที่สุดของพี่เลยคืนที่ดาวเต็มฟ้าเพลงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จมากๆใช่
<chuckles> ใช่ครับ ทำให้คนรู้จักเลยแล้วก็ คนชอบมาก
เป็นเพลงที่โอ้โหใครคือได้ยินเพลงนี้คือรู้เลยเป็นเพลงของพี่เป็นเสียงของพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากเพลงนั้นพี่ปราโมทย์หายไปไหนคะ
ใช่ครับ หลังจากนั้นก็คิดว่าไปทำอย่างอื่นแล้ว แต่ไม่รุ่ง <chuckles>
อ๋อหันหันไปทำธุรกิจอย่างอื่น
อยากลองครับอยากลองทำอย่างอื่น
อืม
แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดของเราก็คือ
การร้องเพลง
การทำดนตรีหรือร้องเพลงนี่แหละครับ กลับมาอยู่ที่เดิมดีกว่า
อืม อืมคือแฟนๆก็หลายหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะหลังจากร้องเพลงนั้นไปพี่ปราโมทย์ก็หายไปเลยนะคะกลับมาได้ยิน
ไม่ได้หายไปไหนครับ จริง ๆ ก็บางทีก็เขียนเพลงอยู่เบื้องหลัง อะไรอย่างเงี้ย แต่เงียบๆใช่ครับ
อืมก็คือไม่ค่อยได้ออกมาร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังกันสักเท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงเป็นไปเป็นยังไงเป็นมาถึงจะได้มาเป็นศิลปินลำดับที่ห้าของโปรเจกต์นี้คะขอบคุณที่กลับมาตอนที่ทางค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์เขาชวนเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่ปราโมทย์
ก็จริง ๆ แล้วมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่ทศครับ เขาจะเป็นคนที่แบบว่าคอยดูแลศิลปิน คอยหาศิลปินมาร่วมอยู่กับพรอเจกต์ขอบคุณที่กลับมา
อืม
แล้วพอดีพี่ต้องพริกไทยเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วส่ง
ค่ะ อืม
ส่งเพลงมาให้เราฟัง เราชอบ แล้วมันแบบ <tsk> เข้ากับความรู้สึกเรามาก แล้วก็มันเหมือนกับเรื่องราวในอดีตของเราด้วย เราก็เลย
อืม
ชอบเพลงนี้ก็เลยเข้าร่วมพรอเจกต์ขอบคุณที่กลับมากับศิลปิน เก้าศูนย์ หลาย ๆ คน
หลายๆคนเลยอย่างที่พี่ปราโมทย์บอกเมื่อกี้ว่าเพลงมันตรงคือชื่อเพลงเนี่ยมันคือ Move On
Move On ครับ
ในในณปัจจุบันเนี่ยคำว่า Move On เนี่ยคือมันดังมาก
ดังมากครับ มันมีหลายมุม
อ๋อ คือพอเนื้อหาของเพลงเพลงนี้เนี่ยทำไมพี่ปราโมทย์ถึงรู้สึกว่าตรงกับชีวิตเราคะ
ตรงกับเราเมื่อสมัยตอนที่เราอกหักเนาะ
อ
ตอนที่เราแบบว่าต้องถอยออกมาเออก็รู้สึกตัวเราว่าไม่เป็นอะไร
ื ม อืม
อะไรเงี้ยประมาณ
อืม
ก็คือ Move On ก็คือการเสียสละให้กับ คนที่เรารักได้ move on ไปเจอกับคนดีกว่าเรา
อ๋อ คือไม่ได้หมายถึงว่าตัวเรา move on แต่ว่าหมายถึงว่าเราเสียสละให้กับคนที่
ใช่ครับมุมนี้มุมที่เราเล่านี่คือเป็นการที่ให้เขาได้
อ๋อ
move on ไปเจอคนที่ดี
อืม
มันก็มีหลาย move on นะฮะ
ค่ะ
ต่างคนต่าง move on หรือว่าคนที่เรารัก
เราเสียสละให้กับคนที่เรารักได้ move on ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า
ใช่ฮะ
ต้องบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้มันคุ้มสำหรับการรอคอยมากๆเพราะว่าเพลงเนี่ยเพราะมากๆมากๆจริงๆนะคะ
ขอบคุณมากครับ อุ้ยขอบคุณครับ
เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นี่แบบ อินเลยอะแอบอินมากๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้ปล่อยมาตั้งแต่วันที่ เก้ากันยายน
เก้ากันยาครับ
ตอนนี้ยอดวิวณปัจจุบันเท่าไหร่แล้วคะ พอทราบไหม
ก็ สองล้านกว่าเกือบสามล้านแล้วฮะ
สองล้านกว่าๆถือว่าไปได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยจริงๆนะคะ
ไม่น่าเชื่อครับ
รู้สึกยังไงบ้างพี่ปราโมทย์
รู้สึกขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยนะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เขาเรียกว่าทำให้ผมได้กลับมายืนในที่ที่แบบว่าดูดูดีอ่ะ
อืม
ก็คือได้กลับมาแบบว่าดูแบบมีราคาเท่อะ
โอ
ได้สามล้านเลยนะฮะเกือบสามล้านเลย
้ อืม ต้องบอกเลยว่าแฟนๆ หลายๆ คนก็รอการกลับมาของพี่เช่นเดียวกัน
นะฮะ
ถ้าพูดถึงชื่อปราโมทย์วิเลปะนะเนี่ย อื้อหือ หลายๆ คนก็ต้องรออยู่แล้วนะคะ ให้พี่ปราโมทย์ฝากละกันสำหรับเพลง
ฮะ
Move On เพลงนี้นะคะ
ครับผม
กับโปรเจกต์นี้ด้วยขอบคุณที่กลับมาค่ะ
ก็ฝากเพลง Move On ด้วยนะครับ ก็จะมี เอ็ม วี สวยๆ แล้วก็หนังสั้นปลายเดือนนี้แล้วก็ เอ็ม วี กลางเดือนหน้านะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เอ็ม วี เนี่ยแล้วก็หนังสั้นเนี่ยพระเอกเราคือน้องแน็กแฟนฉัน
อืม
ส่วนนางเอกนี่น่ารักมากนะครับสวยมากน้องโมนาเนี่ยครับจากช่องสามนี่เองครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็รอติดตามกันนะคะ
อ่าแล้วก็เข้าไปเข้าไปดูนะครับ
ก็จะได้ชมกัน
จากขอบคุณที่กลับมา Facebook แล้วก็ YouTube ข้าวสาร Entertainment นะฮะ
อืม
จะมีงานต่างๆมีกิจกรรมมีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยครับฝากด้วยนะครับ
เอาละค่ะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของพี่ปราโมทย์แล้วก็ศิลปินที่จะกลับมาให้เราได้หายคิดถึงกันด้วยหลากหลายศิลปินกันเลยทีเดียวนะคะ
มากมายครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปราโมทย์มากๆเลยนะคะแล้วคืนนี้ค่ะเราจะจากกันไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ด้วยเพลงเพราะๆจากพี่ปราโมทย์วิเลปะนะค่ะ กับเพลง Move On นั่นเองค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ฉันที่ไม่ได้ทำอะไรดี
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ยามที่เธอเหงา ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า เธอไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องทางที่ดีที่เราสองนั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันที่ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอยอีปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องทอดทอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอยอีปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีก็ยอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน เธอไม่ได้ผิด ผิดก็ที่ฉัน ที่ไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นเลย ปล่อยให้เธอฝันได้แต่ฝันได้แต่ฝันอยู่อย่างเคยให้ไม่ได้อย่างใคร อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอยอีปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องทอดทอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอยอีปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน จะดาดาจาดาจาดาดา ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องทอดทอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันก็ต้องถอยอีปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อ